ในที่สุดก็มาแล้วนะครับอาชีพใหม่ในเกม Draconia Saga อาชีพเกรนาเดียนั่นเองเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่หลายๆคนรอคอยกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับอาชีพนี้เนี่ยจะสามารถใช้ปืนใหญ่ในการโจมตีระยะไกลและโจมตีเป็นหมู่วงกว้างนั่นเองนะครับเป็นตัวที่เล่นสนุกมากไม่ว่าศัตรูจะมีจำนวนมากแค่ไหนเนี่ยก็สามารถจัดการสังหารศัตรูทั้งหมดได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวไม่ว่าจะเป็นการโจมตีธรรมดาหรือว่าการใช้สัตราในการโจมตีเนี่ยก็รุนแรงแถมยังเท่มากๆอีกด้วยใครที่กำลังมองหาอาชีพที่หล่อเท่และดูทรงพลังเนี่ยต้องห้ามพลาดเลยนะครับกับอาชีพปืนใหญ่เกรนาเดีย คลิปนี้เนี่ยผมก็จะพามารีวิวเกรนาเดียใน tier พลัง 3 ล้านนะครับว่าจะโหดแค่ไหนก่อนอื่นเดี๋ยวผมให้ดู status ก่อนเลยละกันนะครับนี่เลยสำหรับตัวนี้เนี่ยนะครับก็พลังโจมตีนะครับ MATK 200,000 เกือบ 202,000 เลยทีเดียวนะครับค่าชนะทาง PVE เนี่ย200 กว่านะครับแล้วก็ในส่วนของค่าคีนะครับคีเป็นหน่วยเนี่ยก็ 47,000 นะครับแล้วก็คี dam 82,000 นะครับโบนัสโอกาสคีเนี่ย 204% เลยตัวคูณคีนะครับ 1,953 นะครับ super cri 13% แล้วก็ตัวคูณ super cri 261% เลยนะครับ โอเค status ก็จะประมาณนี้นะครับแต่ก่อนที่เราจะไป test damage กันเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของ skill กันก่อนเลยละกันนะครับ ว่ามี skill อะไรบ้างสำหรับ skill แรกเนี่ยก็คือ skill ดอกไม้ไฟจู่โจมนั่นเองนะครับเป็นการยิงลูกกระสุนขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วก็หล่นลงมาสร้างความเสียหาย 96% นั่นเองนะครับแบบนี้เลย เดี๋ยวผมปิด proxy ก่อนละกันเอาใหม่นะฮะนี่เลย ปึ๊บ ยิงกระสุนขึ้นไปแล้วก็ระเบิดลงมานั่นเองครับแอนิเมชันค่อนข้างเร็ว โอเคต่อมานะครับเป็น skill ดาวมนตรากระหน่ำยิงนะฮะอันนี้ก็จะเป็นการยิงพลุสัญญาณนะเพื่ออัญเชิญดาวมนตรามากระหน่ำยิงศัตรูในพื้นที่เป้าหมายนั่นเองครับจำนวนหลายครั้งสร้าง damage เวทมนต์เนี่ย 123% นะครับก็คือ skill นี้เลย นี่นะครับจะสร้าง damage หลายฮิตมากๆนะครับ skill นี้แอนิเมชันก็เร็วเช่นกันนะครับเราสามารถใช้ skill อื่นระหว่างที่ skill นี้ทำงานได้ด้วยโอเคต่อมานะครับก็จะเป็น skill เต็มอัตราศึกนะครับก็จะเป็นการเข้าสู่โหมดโจมตีแบบเต็มรูปแบบนะครับซึ่งจะมีพลังยิงสูงสุดนะครับสร้างความเสียหาย damage เวทมนต์เนี่ยรวม 422% นะครับ แบบนี้เลย ต่อมานะครับก็จะเป็น skill ระเบิดมือพลังดวงดาวนะครับเป็นการปาระเบิดมือเวทนะครับไปที่ศัตรูนั่นเองนะครับสร้างความเสียหาย 111% นะครับแล้วก็จะเกิดสถานะสนามพลังดาราด้วย แบบนี้นะครับ ซึ่งสนามพลังดาราเนี่ยก็คือวงกลมๆแบบนี้นะครับก็จะเป็น buff ให้กับตัวละครของเรานั่นเองจะช่วย boost damage ได้เยอะเลยนะฮะโอเคต่อมานะครับก็จะเป็น skill ที่5นะครับก็คือ Graviton Blast นะครับอันนี้ก็จะเป็นการยิงระเบิดเวทแรงดึงดูดนะครับโดยจะดึงศัตรูเข้ามาใกล้จะมีผลกับศัตรูที่อ่อนแอเท่านั้นนะครับแล้วก็จะสร้าง damage เวทรวม 159% นะครับ แบบนี้เลย จะดูดเข้ามาแล้วก็ระเบิดซ้ำนั่นเองนะครับ ส่วน skill ไม้ตายนะครับหรือ ultimate เนี่ยก็จะรวมกับศาสตรานั่นเองนะครับจะเป็นแบบนี้เลย จะปล่อยแกะออกไประเบิดนั่นเองนะครับ มาโอเคเดี๋ยวเรามาลอง test damage กันดูนะครับว่าเกรนาเดียหรือว่าอาชีพปืนใหญ่เนี่ย tier พลัง3ล้านนะครับจะโหดแค่ไหนมาลองใส่สุดกันเลยนะครับ แต่ว่าผมจะไม่แปลงร่างมังกรนะเพราะว่ามังกรเนี่ยมันโกงเกินไป นี่ครับ damage รุนแรงมากครับตอนนี้แตะเลข 2,000 ล้านแล้วนะครับ นี่นะครับก็ทำไปได้ 2,240 ล้านนั่นเองนะครับสำหรับการตีหุ่นฟางซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับ โอเคมาพูดถึงความรู้สึกที่ได้ลองเล่นอาชีพนี้นะครับใน tier ประมาณนี้สำหรับอาชีพเกรนาเดียเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่น่าเล่นมากๆเลยด้วยระยะการโจมตีที่ไกลมากๆนะครับทำให้เล่นง่ายได้เปรียบหลายๆอาชีพแถมยังมีการโจมตีแบบหมู่ที่รุนแรงมากด้วยนะครับ skill ต่างๆเนี่ยการโจมตีต่างๆจะเป็นแบบหมู่แทบทั้งหมดเลยมาพร้อมกับ buff เสริม damage มากมายเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เก่งมากๆใน Guild Wars อย่างแน่นอนส่วนตัวเนี่ยมองว่าค่อนข้างโกงเลยทีเดียวนะครับใครที่กำลังมองหาอาชีพเจ๋งๆเล่นอยู่เนี่ยผมแนะนำเกรนาเดียนะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนต่อมาก็มาดูอัปเดตใหม่กันนะครับเป็น dungeon ใหม่ที่จะเข้ามาในวันที่ 13 พฤศจิกายนนี้นะครับนั่นก็คือ dungeon 12 คนนั่นเองนะครับ dungeon นี้เนี่ยจะเรียกว่า Converging Dimension นะครับหรือว่าห้วงมิติแปรผันนั่นเองจะอยู่ในหน้าเติบโตตรงนี้นะครับนี่เลยสำหรับ dungeon นี้เนี่ยก็จะเปิดให้ลงได้แค่วันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นครับช่วงเวลาที่ลงได้เนี่ยก็จะเป็นตอน 12 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา55 นาทีนะครับจะเป็น dungeon ลงพร้อมกัน 12 คนลงได้สัปดาห์ละ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับโดยจะปลดล็อกให้ลงได้เนี่ยตอนเลเวล 70 ขึ้นไป ส่วนของรางวัลที่ได้เนี่ยก็จะตามนี้เลยก็จะมี EXP นะครับ มีตัวหินทรานฟิลนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้เลยนะเครื่องรางแปรสภาพ DX นะครับ เครื่องรางแปรสภาพ EX นะครับแล้วก็ต้นกำเนิดพลังผสมรวมนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องรางกำเนิดใหม่ด้วย และพิเศษนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆลงผ่านเนี่ย ก็จะมีโอกาสได้รับ DR นะครับ ซึ่งเป็น Drakite ระดับ UR อีกด้วย ตัวนี้เลยนะครับ DR นี่เลย ซึ่งวิธีเล่นนะครับก็ไม่ยากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองลงให้ดูกัน1รอบ ก็กดไปที่ลาดตระเวนนะครับ แล้วก็กดไปที่การเติบโตนะครับ แล้วก็ลุยเลย ในโหมด dungeon 12 คนนี้นะครับ เราก็ยังใช้ bot ในการเข้ามาช่วยเล่นได้ด้วยนะครับ เหมือนกับโหมดอื่นๆเลย dungeon นี้เนี่ยก็จะแบ่งผู้เล่นออกเป็น 3 ทีมด้วยกันนะครับ ทีมละ 4 คนแล้วก็กดเข้าไปลุยได้เลยนะครับ นี่ ภาพค่อนข้างสวยมากเลยนะ เป็น dungeon โลกอนาคต ก็เพื่อนๆสามารถกด auto ได้เลยนะครับ นี่นะครับสังเกตได้เลยว่ามอนเนี่ยค่อนข้างถึกพอสมควรขนาดพลัง 3 ล้านเนี่ยก็ยังยิงนานพอสมควรเลยนะครับ ในหน้าปาร์ตี้นะครับก็จะมีแบ่งเป็นทีม A B C นะครับ สัญลักษณ์เป็นรูปหน้ายิ้มดวงจันทร์และก็ดาวนะครับ เราสามารถกดดูได้นะครับ แบบนี้เลย ว่าเพื่อนร่วมทีมเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ มีใครตายไปหรือยังนะครับ เรียบร้อยตายไป1นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างโหดเลยทีเดียวนะครับ dungeon นี้ โอเค สำหรับ phase แรกก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ตีมอนปกติเลย phase ถัดมาก็จะเป็นตี monster ทั่วไปเลยนะครับเป็นมอนกีกี้นะฮะ โดยเวลาเข้ามาใน dungeon นี้เนี่ยเราก็จะถูกเปลี่ยนชุดด้วยนะครับ ชุดก็น่ารักดีนะครับ เป็นชุดแบบวัยรุ่นเลยนะครับ พวก skill ของเราก็จะถูกเปลี่ยนไปชั่วคราวด้วยนะครับแบบนี้ โอเค หลังจากผ่าน phase มอนกิกี้มาเรียบร้อยเนี่ย ก็จะมาสู่ phase นี้เลยนะครับ skill เราก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมใน phase นี้เนี่ยก็จะมีมอนให้ตีอยู่ 3 ตัวด้วยกันนะครับสำหรับตัวละครนี้เนี่ยพลังค่อนข้างเยอะนะครับ เวลาถูกโจมตีก็แทบเลือดไม่ลดเลยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพลังคนทั่วไปเนี่ยนะครับพลังไม่ได้เยอะขนาดนี้ก็ จะมีเห็นเลือดลดนะครับ สังเกตจาก bot ที่พลังน้อยๆนะ พลังอยู่ใน tier ประมาณ 2 ล้าน ตัวละครนี้มันเกือบ 3 ล้านเลยนะครับ โอเค เหลือตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้ แล้วก็จะมีประตูเกิดขึ้นมานะครับ จะส่ง monster ออกมาอีกตัวหนึ่งนั่นเองแมดิคอแดงนะครับ แล้วก็ทำการลุยได้เลย สำหรับ dungeon นี้เนี่ยก็จะเป็น dungeon ที่เป็น dungeon แรกเลยนะครับที่เราลงได้หลายปาร์ตี้นะครับหรือว่าจำนวนคนเยอะกว่าเดิมมากๆนะครับปกติแล้วเนี่ยเราจะลงกันแค่4คนนะครับสำหรับการลง dungeon ต่างๆ แต่ dungeon นี้เนี่ยจะลงได้ถึง12คนเลยนะครับการต่อสู้ก็จะสนุกมากขึ้นนั่นเองถือว่าเป็นโหมดใหม่อีกโหมดหนึ่งเนี่ยที่น่าสนุกมากๆเลยนะครับส่วนของรางวัลเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับเยอะมากลงได้แค่สัปดาห์ละครั้งเท่านั้นนะครับแล้วก็ลงได้แค่เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ด้วยตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆห้ามพลาดเลย พอจบบอสตัวสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จะทำการขึ้นฮอเลยนะครับก็จะเจออีกตัวหนึ่งนะครับยังไม่จบนะครับยังมีอีกเราก็แค่ทำการโจมตีไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับ เมื่อเรากำจัดเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เหมือนจะจบนะครับแต่ก็ยังไม่จบนะครับยังมีอีกนะครับอาจจะเป็นร่างแบบพิเศษเลยนะครับเป็นโครโนคลาสนั่นเองนะครับเป็นร่างกาลเวลา ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ dungeon นี้ก็เป็นความท้าทายใหม่เลยทีเดียวนะครับของรางวัลก็ได้ตามนี้เลยใช้เวลาลงเนี่ยประมาณ 10-20 นาทีนะครับขึ้นอยู่กับปาร์ตี้ของเรานะครับว่าปาร์ตี้ของเราเนี่ยมี damage เยอะมากน้อยแค่ไหนนะฮะโอเคต่อมาเนี่ยเราจะมาดูกิจกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามานะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเริ่มจาก season ออกล่านะครับตรงนี้เลย สำหรับ season ออกล่าเนี่ยในหน้าของขวัญมิตินะครับเราก็จะได้รับ item พลังงานมิติตัวนี้นะครับ เราก็จะสามารถเอามาใช้ในหน้าของเดินทางข้ามเวลาตรงนี้นะครับสามารถกดพบใหม่นะครับเพื่อรีรางวัลนะครับหรือว่ากดทางด้านขวาเนี่ยเพื่อรับรางวัลได้เลยอย่างผมเนี่ยก็จะกดรีรางวัลนะครับ ปึ๊บแบบนี้รางวัลก็จะถูกเปลี่ยนไปนะครับแล้วก็จะมีนับจำนวนการใช้งานตรงทางด้านซ้ายตรงนี้ด้วยนะครับตรงหัวใจถ้าเกิดว่าได้ครบ5แต้มเนี่ยก็จะได้รับถุงขนม DR จำนวน10อันนะครับครบ15แต้มก็จะได้20นะครับโดยของรางวัลสูงสุดเนี่ยก็จะเป็นผู้ก้าวข้าม DR นะฮะต่อมานะเป็นหน้าวาร์ปข้ามมิติเวลานะครับซึ่งในหน้านี้นะครับระบบก็จะให้เราเลือกรางวัลที่เราต้องการจะได้รับนะครับก็จะมี Drakite เฟอร์นิเจอร์แล้วก็มังกรศึกนั่นเองนะครับหลังจากที่เลือกแล้วเนี่ยเราจะได้รับรางวัลในหน้าอีเวนต์ในวันถัดไปนั่นเองนะครับและรางวัลก็จะถูกส่งให้ในจดหมายสำหรับในหน้าถัดไปเนี่ยก็จะเป็นกาลเวลาโกลาหลนะครับกดปุ่มเพื่อลุยได้เลย ตัวละครก็จะวาร์ปไปเลยนะครับก็จะมีกิจกรรมให้เล่นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นให้เล่นกับเพื่อนๆในปาร์ตี้นั่นเองรายละเอียดกิจกรรมนะครับก็คือให้เราเนี่ยใช้อาหารต่างโลกนะเพื่อสร้าง dungeon นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะต้องขอความช่วยเหลือจากคนใน channel นะครับสำหรับภายใน dungeon นะครับก็ให้คุยกับตัว DR นะครับแล้วก็อัญเชิญกัตตอนออกมานะครับปราบกัตตอนเพื่อรับรางวัลนั่นเองนะครับนอกจากนี้เนี่ยเรายังสามารถเข้า dungeon โกลาหลที่เพื่อนสร้างได้ด้วยนะครับเพื่อปราบกัตตอนด้วยกัน หลังจากเคลียร์ dungeon แล้วเนี่ยผู้เล่น10อันดับสูงสุดจะได้รับรางวัลราชาสีแดงนะครับ แล้วก็ ผู้สร้าง dungeon เนี่ยจะได้รับเป็นรางวัลโบนัสนั่นเองนะครับในรายละเอียดนะครับเขียนไว้ว่ารางวัลราชาสีแดงเนี่ยผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยจะได้รับเพียงครั้งเดียวเท่านั้นระหว่างอีเวนต์แต่ก็ยังสามารถเข้าร่วมอีเวนต์ได้หลายครั้งนะเพื่อรับรางวัลการเข้าร่วมได้นั่นเองนะครับโอเคต่อมานะครับก็จะเป็นหน้าข้อเสนอพิเศษนะครับอันนี้ก็จะมีให้ซื้อไอเทมเปลี่ยนคลาสนั่นเองครับต่อมาเป็นดาวอวยพรครับดาวอวยพรอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่หลายๆคนเนี่ยรอคอยมากๆครับเป็นกิจกรรมเติมเงินแล้วก็ได้ปิสไมแถมมานะครับสุ่มปิสไมซึ่งบอกเลยว่าปิสไมเนี่ยฉ่ำแน่นอนนะครับสำหรับกิจกรรมนี้โอเคต่อมาเป็นดาวโชคดีนะครับสำหรับกิจกรรมดาวโชคดีนี้เนี่ยก็เป็นการเติมเงินนะครับเพื่อรับสิทธิพิเศษนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นเรื่องราวของเกรนาเดียนะครับอันนี้ก็จะเป็น quest เรื่องราวที่เราจะได้รับของรางวัลนะครับ ต่อมาเป็นห้วงมิติแปรผันนะครับอันนี้ลงให้ดูไปแล้วนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยก็จะมีตัว Drakite ระดับ DX ตัวใหม่นะครับกัตตอนนั่นเองซึ่งจะสามารถ metamorph เป็นเสินเจียนได้นะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มหาแล้วก็มาดูความสามารถกันดีกว่านะครับว่ากัตตอนเนี่ยจะเก่งแค่ไหนนะครับแต่ละตัวมีความสามารถยังไงบ้างแล้วก็เมื่อ metamorph เป็นเสินเจียนแล้วเนี่ยความสามารถจะเป็นยังไงนะครับโดยการสุ่มหน้ากัตตอนนี้เนี่ยเราจะใช้ถุงขนมแบบนี้นะครับเป็นถุงขนมของกัตตอนนะครับวิธีได้รับนะครับก็จะได้รับจากอีเวนต์ทางการนะครับแล้วก็แพ็คจำกัดเวลานั่นเองโอเคเดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันดูนะครับสุ่มทีละ100 ครั้งไปเลยแล้วกัน ปั๊บนี่เลยนะครับ100 ครั้งแรกนะครับ มาแล้วนะครับกัตตอนตัวสีฟ้าเดี๋ยวผมกดข้ามเลยแล้วกันในการสุ่ม100 ครั้งเนี่ยนะครับใครที่ยังไม่เคยลองเนี่ยหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้ครับจะมีหน้าให้เลื่อนไปดูได้โดยระบบเนี่ยจะโชว์หน้าละ10นั่นเองนะครับผมได้กัตตอนฟ้ามาตัวหนึ่งนะครับ หน้า2ไม่ได้นะครับ3ไม่ได้ แล้วก็กัตตอนฟ้ามาอีกตัวหนึ่งนะครับเป็น2ตัวแล้ว แล้วก็ตัวสีเหลืองอีกตัวหนึ่งนะครับตัวสีทองรวมกันก็ ขาดหลายตัวอยู่นะครับแล้วก็ทำการกดสุ่มต่อได้เลยนะครับนี่เลยอีก100 ครั้ง รอบนี้ได้ตัวสีม่วงนะครับ1ตัว ตัวสีแดงมาด้วยนะครับ ม่วงมาซ้ำ ตัวสีฟ้ามาซ้ำนะครับก็สำหรับกัตตอนเนี่ยก็จะมีทั้งหมด4สีด้วยกันนะครับมีสีทองสีแดงสีม่วงแล้วก็สีฟ้านะครับซึ่งผมก็ได้ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีแพ็คเด้งด้วยนะฮะโอเคต่อมาเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยความสามารถเป็นยังไงบ้างแบบเดิมๆก่อนเลยสำหรับกัตตอนสีม่วงเนี่ยความสามารถนะครับก็จะเป็นบวกค่า cri 3 เปอร์นะครับเป็น orb ม่วง status ก็จะเป็น ATK กับ HP นะครับแล้วก็จะมี Defense ตรงสายใยนะฮะ สีเหลืองนะครับก็จะเป็น ATK เป็นหลักเลยนะครับกับ HP เหมือนกันแล้วก็จะมี HP ตรงสายใยด้วยนะครับตอนเลเวล12เนี่ยก็จะได้ต้านทานทุกคลาสนะครับ 2% สีแดงก็จะเป็นต้านทานทุกคลาสเหมือนกันนะครับ ATK HP เหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีสายใยเป็น ATK นะฮะ สีฟ้านะครับก็เป็น ATK กับ HP เหมือนกันนะครับเป็นแบบนี้ทุกตัวเลยนะครับแล้วก็จะมีสายใยนะครับที่เป็น ATK ด้วยส่วนออฟตอนเลเวล12นะก็จะได้ crit dam 15% นะครับโอเคเดี๋ยวเราลอง Metamorph กันดู นี่นะครับหน้าตาของเซินเจี้ยนก็จะเป็นแบบนี้เลยหล่อเท่นะครับไป ลุยกันก็จะใช้กรัตตอนทั้งหมด4ตัวด้วยกันนะครับ4สีแล้วก็ตัว SSR ตัวไหนก็ได้1ตัวแล้วก็ทำการ Metamorph เลย ปั๊บ นี่มาแล้วนะครับเซินเจี้ยนนั่งบนบัลลังก์เลยนะครับอย่างเท่สำหรับเซินเจี้ยนเนี่ยก็จะเป็น Drakite ระดับ DX นั่นเองนะครับเป็นกัตตอนเซินเจี้ยนความสามารถจะค่อนข้างเยอะเลยนะครับ status พื้นฐานเนี่ยก็จะได้ PATK กับ MATK นะครับเริ่มต้นที่317นะครับมี Max HP นะครับแล้วก็มีชนะทาง PVE ด้วยนะครับแล้วก็มีชนะทางทุกคลาสด้วยนะครับเรียกได้ว่าเก่งทั้งกับมอนแล้วก็กับคนเลย ค่อนข้างครอบคลุมนะครับแล้วก็ในหน้าของสายใยนะครับก็ยังบวก ATK ถึง700กว่าด้วยนะครับถือว่าเยอะมากๆเลย อันนี้ยังไม่รวมทำออฟทำอะไรต่างๆนะครับยังไม่รวมอัปเกรดทำดาวด้วยนะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวที่ให้ status เยอะมากๆภายในเกมนี้นะครับก็จะมีระบบ Drakite Transfusion นะครับหรือว่าการโอนย้าย status จาก Drakite ตัวเก่าเนี่ยมาสู่ตัวใหม่นั่นเองนะครับก็กดคำว่า Transfuse ตรงนี้ได้เลยนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็เลือกตัวที่เราต้องการย้ายมาในตัวอย่างเนี่ยก็จะเป็นการย้ายมาให้ตัวกัตตอนนั่นเองนะครับเพราะว่าจะได้ status ที่สูงมากแนะนำให้ผู้เล่นเนี่ยทำ Drakite DXUR กัตตอนสำรองเอาไว้เสมอนะครับเพื่อโอนถ่าย status เพิ่มเติมไปที่ Drakite ตัวอื่นๆในอนาคตนะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้ตัวละคร นี่นะครับ status ก็จะมาอยู่ที่ตัวกัตตอนเซินเจี้ยนนั่นเอง กัตตอนเซินเจี้ยนเนี่ยจะเป็น Drakite DX ที่มี status สูงกว่า Drakite ตัวอื่นๆมาก เมื่อเปรียบเทียบ status กันเนี่ยจะเห็นได้ว่า max status ของกัตตอนเนี่ยจะเป็นอีกขั้นหนึ่งของ Drakite ตัวอื่นเลย เราจึงสามารถใช้ฟังก์ชันกำเนิดใหม่นะครับกับตัวกัตตอนเพื่อหา status สูงๆและใช้การ transfuse โอน status ไปให้ Drakite ตัวอื่นได้ จะทำให้ Drakite ทั้งหมดของเราเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นเป็นอย่างมาก ส่วนความสามารถที่เป็นไอออนัสนะครับนี่เลยจะสามารถทำได้สูงสุดเนี่ย9ขั้นเลยถือว่าเยอะมากๆนะครับสำหรับขั้นแรกเนี่ยก็จะเพิ่ม ATK ตามเส้นทางดวงดาวของเรานะครับทุกๆ1เลเวลเนี่ยจะเพิ่ม ATK ถึง18เลยนะครับสูงสุดเนี่ย 1,500 เลยนะครับ เยอะมาก และที่เลเวล 9 นะครับ เลเวล max เลยนะครับ ก็จะเพิ่ม PATK กับ MATK เนี่ย 26 ต่อ 1 เลเวลดวงดาวนะครับ สูงสุด 12,000 เลยทีเดียวนะครับ แถมเพิ่มการชาร์จแต้มปลุกพลังอีก 15% ด้วยนะครับ ถือว่าเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ cri dam เนี่ย เมื่อปลุกพลังอีก 30% นะครับ การชนะทาง PVE เมื่อปลุกพลังอีก 9% นะครับ แล้วก็ตัวคูณ damage super cri อีก 15% นะครับ ถือว่าเป็นตัวที่โหดมากๆนะครับ กัตตอน อัดได้ถึงขั้น 9 เลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีโหมดใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามาในวันที่ 27 พฤศจิกายนนี้ด้วยนะครับ นั่นก็คือโหมด 4v4 นะครับ หรือว่า Battlefront Clash นั่นเองนะครับ หากเราชนะในโหมดนี้ได้เนี่ย ก็จะได้รับไอเทม Soul Reaper Size นะครับ สามารถเก็บสะสมเพื่อแลกไอเทมพิเศษได้ และนี่ก็เป็นการอัปเดตข้อมูลของเกม Draconia Saga กับ patch ใหม่ที่จะเข้ามานะครับในวันที่ 13 พฤศจิกายนนี้ ใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับหรืออยากจะลองเล่นเนี่ยก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ เล่นได้ทั้งระบบ Android iOS และบน PC โหลดเสร็จแล้วเนี่ยก็มาลุยไปพร้อมๆกันกับผมได้เลย ใครที่สงสัยตรงไหนเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ